เอาละเอาละเอาไว้จั่งซั้นให้เขามาเมียนเอา
มาทำอะไรป่ากล้วย
มาตัดกล้วยอะพี่น้องข่อยเอา แต่ว่าเขาจองเขาไว้แต่โดนผมบ่มาเบิ่งจักเที่ยจะบ่มาสุกเออเหอะ
ถูกเออเหอพอดีเลย
เออพอดีเลยไปแขวนมืออื่นเหลียงก็นี่
ป๊าดมาจองไว้กระรอกก็เลิกกินเบิดแล้ว
บ่ฟันลงมันก็หาต้นไม้ขาด
กระรอกกินเบิดแล้ว
บ่เบิดกินสามหน่วยนึงพี่น้อง มันเฮ็ดได้อยู่หรอกเฮ็ดบุญเนาะ
อุ้ยอันนั้นมัน รุดแล้วรุดแล้วหน่วยนั่นรุดแล้ว
อืมเอาไปเอาเอาเอาไป เดี๋ยวข่อยตามไป ลูกข่อยดิ
รถข่อยดี จักหวีหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดหวี
แปดวินบ่
แปดหวีแต่ว่าดูโอ้ย
โอ้ยเส้นนี่สั้นกับเส้นนี่คือข่อยนี่เส้น เส้นนี่เสียนี่
พุ่นน่ะฮีตาอีหลี
ย่านดำเขาบอกแก้เสียฮี
แล้ว ว่าแม่ไปอาเพิ่นขายอีหยังแหน่ไปเบิ่งกันนะเฮา
เพิ่นขายอันหอมขายกล้วย แนวใส่บุญมืออื่นพี่น้องเอ้ยมาเอาบุญเด้อ
เอาบ่
มาบุญมันเฮาจะแบน
บ่ต้องไปซื้อไก่เลยตัวนี้
แม่น
อ๋อ
ต้องไปซื้อไก่ดอกที่ข้าวปุ้นข้าวหยังเพิ่นซื้อมาเรียบร้อยพุ่นน่ะ
ของจำเป็น ข้าว
พริกแกงแป้งข้าวเหนียว
แป้งข้าวเหนียว
แต่ว่าบักข้าว
แป้งข้าวเหนียวนี่เฮ็ดอิหยังเนี่ย
เฮ็ดขนมเด้ขนมหมก
อ๋อ ขนมเทียน
เฮ็ดขนมขนมเทียนใส่เข้มก็ได้ใส่หวานก็ได้แล้วแต่ผู้สิเฮ็ด
ขนมมก อันนี้คือส่วนประกอบของแกงปลาย่าง
จ้าดูกระชายสิคะ
มีกระชาย
ผู้ชายมาแล้วเท่าไหร่นี่
สิบบาทค่ะ
อืมไม่บอกพี่น้อง
มันละสิบบาทบ่บ่ต้องปลูกเลย
สิบบาท
อืม
ข้าวปุ้น
ปลูกให้มันยาก
คอยจะซื้อเอาหาบาท
โอ
อืม
เพราะว่าข่อยบอกพี่น้องว่าไปกินเขาวัด
้ อืม
แต่ว่าข่อยซื้อปลาบักย่างหลายไปกินเขาวัดอืมพี่น้องก็จะเอากล้วยดิบมาห่อข้าวต้ม
บุญวัดเด้อว่าสิ อืมเพิ่นสิเอาไป
กล้วยพ่อต้ม
ใส่กันเทศค่ะ
แขวน เอาไปแขวน
เจ้าไปเบิดแล้วเดี๋ยวเจ้ากล้วยใช้กันล่ะค่ะ
กล้วยห่อข้าวต้มเขาเจ้าซื้อไปเบิดแล้ว
ต้นหอมกับสิบบาทเด้อค่ะนี่เด้อหอมก็สิบบาท
อืม
เดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยมาเอา
อืม
โอ้ยตลาดกับบุญที่หลามอื่นกับวันเสาร์
อืมบัดนั้นบัดอันตลาดบ่อึดแต่ว่า
วันเสาร์ก็ยามมื้อแลงนะคะ
บัด
บุญวันเสาร์นะพี่น้อง
อืม
วันเสาร์คือมืออื่นนี่แหละ
เออ คือมื้ออื่นแต่ว่าตลาดเขามียามมื้อแลงสิเสีย
จ้า พี่แกงถุงแล้วทำไมนี่
สิบบาทค่ะ
โอ้เดี๋ยวไว้สิบบาท
สรุปบ่เอาหยังจักอย่าง
เออมาบายซื่อ
เอาของท่านได้เอาเขาไปตั้งใจมาซื้อเขามาเอากล้วยเอาผู้ใดล่ะผู้ใดผู้แก่กล้วย
แล้วก็ถ่าอันหน้าแล้วเก็บผักติ้ว
โอ้เราไปพักติ้ว
แม่นนี่ค่ะพริกพริกแม่ แม่ซื้อเอาพริกแน่ซะมางามแท้
ท่านรถโอ้ยมาไปยังจังมาย่านรถเถอะเว้ยเนี่ยเนี่ยเขาเหรอโอ้ยยังก่อน.